สวัสดีครับเซลล์หมูโตโยต้านะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาชมรถที่เพิ่งปรับปรุงสเปคมาใหม่นะครับ เป็นคันนี้นะครับ Toyota Revo Double Cab นะครับ คันนี้จะเป็นเกรดรุ่น Entry 4 ประตูยกสูงเกียร์ธรรมดานะครับ จะสังเกตได้ว่าหน้าตาเนี่ยของเขาเนี่ยมันจะดูไม่เหมือน Revo ตัวก่อนๆนะฮะ คือดูผิวเผินเนี่ยถ้าดูจากด้านหน้านะคิดว่าเป็น ROCCO เลยแหละนะครับ เพราะว่าในเกรดรุ่นที่ปรับปรุงมาใหม่นะครับ มีการเปลี่ยนหน้าใหม่นะครับ ให้หน้ากระจังนะครับ ให้หลาย ๆ อย่างนะครับมาใหม่นะครับ ก็คือทุกเกรดรุ่นของ 4 ประตูนะครับ จะได้หน้านี้เลยเนาะนะครับ ใน Revo ใหม่นะครับเขาจะใช้ชื่อว่า Revo D D เนี่ยก็คือมาจาก Double Cab นั่นเองนะครับ จะปรับปรุงหน้านี้เฉพาะรุ่น 4 ประตูเท่านั้นนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมว่า ในเกรด ในรุ่นนี้มีอะไรให้มาบ้างนะครับ เพราะว่า รุ่นนี้นะครับ Entry เนี่ยราคาจะถูกปรับมา 17,000 บาทนะครับ แต่ว่าไม่ได้ปรับอย่างเดียวก็มีการให้สเปคเพิ่มเติมขึ้นมานะครับ เดี๋ยวคลิปนี้พาไปดูว่า 17,000 บาทเนี้ยได้อะไรบ้างนะครับ ไปดูกันเลยครับจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับคันนี้นะครับอย่างที่บอกมันคือ ROCCO นะครับมินิ ROCCO หน้ากระจังเนี่ยก็จะเป็นดีไซน์ ROCCO เลยนะครับ บริเวณขอบของหน้ากระจังจะเป็นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ก็ให้อารมณ์ดุดันนะครับ ดูบึกบึนดูเท่นะฮะแล้วก็บริเวณนี้จะเป็นคิ้วโครเมียมหน้ากระจังหน้านะครับ ก็จะให้มาทั้งซ้ายและขวานะครับ เป็นชิ้นงานก็จะเพิ่มความหรูหราไปให้นะครับ ส่วนด้านล่างชายกันชนด้านล่างเนี่ยเขา จะเล่นเป็นสีเทานะครับ สีเทาเมทัลลิก นะครับ แล้วก็ไฟหน้านะครับเป็น LED projector นะครับ มาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะครับ ปิดเปิดอัตโนมัตินะครับผมก็จริงๆก็ให้มาตั้งแต่ เกรดโฉมก่อนแล้วที่ปรับปรุงไปนะครับ แต่ว่าที่เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นบริเวณนี้ครับไฟตัดหมอกนะจะสังเกตได้ว่าไฟตัดหมอกเนี่ย LED มาพร้อมกับตัวกันชนหน้าดีไซน์ใหม่ แล้วก็เห็นไหมครับว่า มันให้ ด้านข้างเนี่ยมีซุ้มล้อด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นนะครับคันนี้เครื่องยนต์เกียร์ยังเหมือนเดิมนะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์ขนาด 2,400 ซีซี นะครับผม 150 แรงม้า แรงบิด 400 นิวตันเมตรนะครับในส่วนของด้านข้างนะครับ เมื่อกี้บอกไปแล้วว่าไฟตัดหมอกเนี่ยมันจะเป็นชิ้นงานเดียวกับตัวชุดตกแต่งซุ้มล้อนะครับ เห็นไหมครับว่าเนี่ยเขาจะตั้งใจทำให้มันสอดรับกันนะ ตรงนี้ยาวขึ้นมานะครับ ตรงบริเวณด้านข้างที่เพิ่มมาก็คือชุดตกแต่งซุ้มล้อนะดีไซน์เดียวกับ ROCCO เลยนะ บริเวณนี้ก็จะเป็น มีการเล่นสีเทาเมทัลลิกนะครับ ในส่วนของ ตัวล้อนะครับ ก็ล้อเป็นขนาดเดิมลายเดิมนะ รุ่น Entry จะได้ ล้อขนาด 17 นิ้วนะครับ เป็นดันลอปนะครับ สีเทานะครับ สีสวย ขยับขึ้นมานะครับ กระจกมองข้าง ฝาครอบโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวพับเก็บด้วยไฟฟ้า นะครับผม อันนี้เนี่ยจะเป็นรถยนต์เตรียมส่งมอบนะ เดี๋ยวผมจะชี้ให้ดูเลยว่าอันไหนที่มีการตกแต่งเพิ่มนะครับ อย่างอันนี้ก็จะเป็นคิ้วกันสาดข้าง 4 บานนะครับ อันนี้จะเป็นของแท้โตโยต้านะครับที่ติดให้นะครับ มือเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับ คันนี้มีเพิ่มเติมกันรอยมือเปิดไปนะครับ ก็จะเป็นสีโครเมียมอีกเช่นกันนะครับ ดูเข้ากัน บันไดข้างจะมีมาในทุกเกรดรุ่นที่เป็นรุ่นยกสูง นะครับ โอเค ส่วนด้านหลังก็จะได้คิ้วซุ้มล้อเหมือนกันนะครับ ให้มา4ล้อนะครับ ช่วงล่างก็จะเป็นแบบปรับมาใหม่แล้วนะครับแหนบ3ชิ้นก็ ปรับมาตั้งแต่แรก ๆแล้วนะครับ ก็ทำให้รถเนี่ยมีความนุ่มนวลนะครับ เหมือนรถนั่งมากยิ่งขึ้นทีนี้เรามาดูด้านท้ายนะฮะ ด้านท้ายนะครับ สิ่งที่เปลี่ยนก็คืออะไรครับ สีของกันชนนะครับ เดิมเนี่ยจะเป็นสีโครเมียมนะ แต่อันเนี้ย เขาตั้งใจทำให้มันเป็นสีเทานะครับ เพื่อให้สอดรับกับตัวกันชนหน้ากระจังคิ้วซุ้มล้อนะครับ ก็จะเป็นดีไซน์แบบฉบับของ ROCCO นะครับ ด้านท้ายมือเปิดโครเมียมนะครับ มาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 ไฟท้าย LED Light Guiding สัญลักษณ์เลข3นะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับ รุ่นนี้จริงๆแล้วเนี่ย แต่ยังไม่มีกล้องถอยนะ แต่อันนี้ก็คือเพิ่มเติมไปนะครับ ก็จะเป็นกล้องถอยของ Toyota เลยนะครับ จะมาพร้อมกับชุดมือเปิดที่เป็นโครเมียมแบบนี้เลย นะครับ ดูภายนอกไปแล้วเดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างนะครับ ว่ามีอะไรบ้างสำหรับรุ่นนี้โอเคเปิดเข้ามาปึ๊บ อันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าสเปคเดิมๆเนี่ยยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะ แต่ว่าอันนี้จะเป็นรถที่เตรียมส่งมอบแล้วนะครับ ตัวรถเนี่ยมีการหุ้มเบาะหนังใหม่นะครับ เดินด้ายสีแดงนะครับ ซึ่งด้ายเนี่ยก็สามารถเลือกได้ว่าจะเป็นด้ายดำด้ายขาวด้ายแดงนะครับ ก็สามารถเลือกได้เนาะอันนี้ หุ้มมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดีไซน์สวยงามนะครับ ทีนี้มาดูด้านในนะครับ ด้านในนะครับเบาะของตัว Entry เนี่ยก็จะเป็นแบบปรับแมนนวลนะครับ มีปรับระดับ สูงต่ำปรับเอนนะครับเดินหน้าถอยหลังได้นะครับ ในส่วนของพวงมาลัยนะครับ ก็จะเป็น multifunction มาให้แล้วนะครับ ก็ บริเวณนี้ก็ควบคุมในเรื่องของเครื่องเสียงนะครับ เพิ่มลดเสียงรับโทรศัพท์ ฝั่งนี้ก็จะควบคุม หน้าปัด TFT นะครับ บริเวณนี้นะครับ ก็ไว้ ดูอัตราสิ้นเปลืองนะครับ Trip A trip B ว่ากันไป นะครับ โอเคนะครับถัดมานะครับตัวนี้ก็คือข้างในในโฉมเนี้ย มันดีไซน์เดิมหมดนะไม่ได้มีการเปลี่ยนอะไรนะครับแต่มันจะมีอยู่หนึ่ง จะมีออปชั่นที่เรามองไม่เห็นน่ะมันก็จะมีเพิ่มเข้ามานะครับเช่นถ้ารุ่น Entry เนี่ยเดิมๆเนี่ยเขายังไม่ได้มีพวก traction กันลื่นอะไรเนาะแต่โฉมเนี้ยราคาปรับขึ้นมา 17,000 ให้อะไรมาบ้างนะครับก็ให้VSC มาแล้วนะครับแล้วก็ให้ BA นะครับคือ VSC TRC BA นะครับแล้วก็ HAC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันเนี่ยคือให้มาในทุกเกรดรุ่นในรุ่นเริ่มต้นแล้วเนาะก็จะเป็นระบบความปลอดภัยที่เหมือนกันกับรุ่นมิดนะครับก็จะได้เท่ากัน เนาะเพิ่มมา 17,000 ก็ให้ safety มาเพิ่มให้กันชนหน้าใหม่ ได้ไฟตัดหมอก นะครับ แล้วก็ซุ้มล้อ4ล้อนะครับประมาณนี้นะครับภายในนะครับหน้าจอก็สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay Bluetooth ได้นะครับ แล้วก็คันนี้เดิมๆเนี่ยรถมันมีจอก็จริงแต่มันยังไม่มีกล้องแต่ก็คือผมติดตั้งแถมกล้องหลังไปให้ก็คือออปชันก็ครบพร้อมใช้งานแล้วก็รวมถึงเบาะหนังด้วยนะครับแอร์ก็จะเป็นแบบแอร์อนาล็อกเป็นแบบ manual อยู่เนาะก็เป็นแอร์มือหมุน นะครับแล้วก็คันนี้จะเป็นเกียร์ ธรรมดา 6 speed นะครับมีโหมดการขับขี่มาให้ Eco Mode Power Mode นะครับบริเวณนี้ นะฮะแอร์แบ็ก3จุดนะครับตำแหน่งหัวเข่าผู้ขับแล้วก็บริเวณพวงมาลัยแล้วก็ผู้โดยสารด้านหน้าซ้ายนะครับส่วน สวิตช์กระจกเนี่ยคันนี้จะเป็นสวิตช์กระจกไฟฟ้า 4 บานแต่จะเป็นบานออโต้1บานก็คือจะเป็นบานของคนขับนะครับมาพร้อมกับระบบกันหนีบจอย jam protection นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ central lock ปุ่มล็อกกระจกนะครับปุ่มพับกระจกไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะเป็นปุ่มปรับ เลนส์ของกระจกมองข้างเป็นแบบจอยสติ๊กนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน ด้านหลัง นี่ครับด้านหลังก็ หุ้มเบาะมาใหม่สวยๆเลยนะครับมี ที่เท้าแขนตรงกลางพร้อมกับที่วางแก้ว นะครับ ประมาณนี้ นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอสรุป ให้ฟังเลยละกันนะครับว่า Revo ใหม่เนี่ยคันนี้ ในรุ่น 4 ประตูยกสูงรุ่น Entry เกียร์ธรรมดาคันนี้เนี่ยได้อะไรมาบ้างที่เพิ่มเข้ามานะครับราคาคันนี้จะอยู่ที่ 841,000 บาทนะครับ ถูกปรับจากราคาเดิมมา 17,000 นะครับ ก็จะได้ในส่วนของชุดหน้ากระจังที่เป็นเหมือนโคมชุดหน้ากันชนหน้าหน้ากระจังที่เหมือน ROCCO นะครับ ได้ไฟตัดหมอก LED เพิ่มเข้ามานะครับ แล้วก็ชุดตกแต่งซุ้มล้อรวมไปถึงระบบความปลอดภัยที่เขาให้มาในรุ่นเริ่มต้นมาเลยนะครับ ก็ไม่ว่าจะเป็นที่อย่างที่พูดไปก่อนหน้านะครับ VSC TRC นะครับ ระบบ SAC แล้วก็ BA เสริมแรงเบรก ส่วนที่เหลือๆเนี่ยระบบ ABS อะไรต่างๆเนี่ยก็คือให้มาอยู่แล้ว นะครับ ก็วันนี้พามาชมรุ่นนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวจะมีรุ่นอื่นๆตามมา ยังไงฝากติดตาม Channel เอาไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ยังไงขอตัวลาไปก่อน ใครที่สนใจโปรโมชั่นรุ่นนี้นะครับ หรือจะเป็นรุ่นไหนก็แล้วแต่สามารถ ทักเข้ามานะครับ เดี๋ยวจะ แปะลิงก์ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปนะครับ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ